ครับพบกันนะครับจากยางชั้นยอดนะครับ ก็วันนี้มา พูดถึงเรื่องยาง XCD นะครับ มีลูกค้านะครับถามผมมานะครับเกี่ยวกับยาง XCD 225 755 นะครับกับ 225 754 นะครับช่วงนี้ XCD 14 มันขาดนะครับแต่ว่า XCD 225 755 เนี่ยจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่ผมเคยขายเลยนะครับ แล้วก็ราคานะครับราคาจะมีตั้งแต่นะครับ 4,700 นะครับคู่ละนะครับ 4,700 4,900 5,200 นะครับแล้วก็ 5,500 นะครับ ก็ราคามีอยู่ประมาณนี้4ราคานะครับ แล้วก็ส่วนมากเป็นปี24นะครับ แล้วก็จะไม่มีปากดอกร่องก็จะลดหลั่นตามราคาขึ้นมานะครับ ก็ถ้าเกิดท่านใดพี่เพื่อนใดสนใจหรือสอบถามโทรเข้ามาที่เบอร์ผมนะครับ 0943926464 โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เพราะว่าจะมีพี่ท่านหนึ่งถามเข้ามาในช่อง channel YouTube เนี่ยครับก็คือ ติ๊กติ๊กเมียไอ้ไอ้เนี่ยถามมาผม4-5คำถามเลยนะครับ แต่ว่าน่าจะไปดูคลิปเก่าของผมประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ ก็ถามเรื่อง พี่ก็อยากได้เป็นกระทะผ่าเพลาลอยนะครับ แล้วก็พร้อมกับยาง XCD ขอบ15นะครับ ผมก็บอก ต่อเข้าไปในแชทแล้วว่าถ้าเกิดยังไงโทรเข้ามาเบอร์นี้นะครับ 0943926464 นะครับ เพื่อมาคุยกันในรายละเอียดนะครับ แล้วผมจะได้ส่งรูปยางให้ดูด้วยนะครับ ส่วนกระทะผ่าก็เพลาลอยก็เบิกใหม่ให้เลยนะครับ ประกบแล้วก็ส่งให้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยังไงพี่ดูคลิปนี้อยู่นะครับพี่ติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยนะครับ 094 นะครับ 3926464 นะครับ เพราะว่า XCD 15 ขอ15เนี่ยผมมีนะครับ แต่ 14เนี่ยช่วงนี้ของขาดมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ 14 หายากนะครับ ลูกค้าหากัน หลายเจ้าเลยหาไม่ได้นะครับช่วงนี้14 ของขาดเลยนะครับ เพราะว่าที่ผมเคยบอกแต่ตอนนู้นว่า XCD ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนเนี่ยมันจะหายากนะครับ ไม่เหมือนหน้าร้อนนะครับ หน้าฝนหายากมากนะครับ แล้วช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันก็หลายเรื่องเลยนะครับ ช่วงนี้ทางร้านผมทำการก่อสร้างนะครับ เนี่ยเสียงก่อสร้างหน้าร้านนะครับ ขยายถนนกับวางท่อนะครับ ถ้าเกิดพี่เมื่อใดสนใจยังไงโทรมาสอบถามนะครับ ผมสามารถส่งให้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเละมากครับหน้าร้านผมเละมากทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็โทรเข้ามานะครับโทรมาสอบถามกันนะครับ15มีมาเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ล็อตนะครับ แต่ว่า14ตอนนี้ไม่มีนะครับ XCD ทั้งคู่เลยนะครับ ก็ฝากถึงพี่ติ๊กเมียไอ้คนนี้ด้วยนะครับ ว่ายังไงโทรเข้ามาที่เบอร์ผมนะครับ ตามเบอร์ที่ผมบอกเข้าไปเมื่อกี้หรือลงไว้เลยนะครับโทรมาสอบถามกันนะครับก็ยังไงเดี๋ยวผมทำคลิปแล้วก็ลงมาที่ริวแล้วกันนะครับ เป็นคลิปสั้นเดี๋ยวยังไงพี่เพื่อนลองเข้าไปดูกันนะครับ ไปแล้วครับเสียงดังมากครับครั้งนี้กำลังก่อสร้างเลยนะครับไปแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ